จะไปขโมยอะไรเขาเนี่ย ทุกคนคะ คอนเทนต์ของวันนี้ ตั้งหัวคลิปให้หน่อย ตั้งคลิปในตั้งชื่อคลิปให้หน่อยนะคะ ก็คือทุกครั้งเนี่ย ไม่อันนี้เนี่ยเราซีเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนพวกเธอสองคนน้องแป้งขออนุญาตเจ้าของสวนจากบนหน้าจอคลิปนี้เลยนะครับ สาธุเอาอะไรสาธุเดี๋ยวก่อนจะไปยังไงเนี่ยไปเลย
เขาจะไปขโมยแล้วจะไปพูดมากทำไมก่อนรีบเลยฉันไปแล้ว
ตะกร้านี้มันเหมาะกับคนขโมยไหมเนี่ยเอา
ถึงกึดกาข้างหน้าข้างหน้า
แล้วตกลงไปเอาอะไรในสวนเขา
ยอดขี้เหล็ก
เอาแล้วสานะไม่รู้
ไปไวดิ
วันนี้สานี่ฉันซื้อมา 3,000 นะเนี่ยดูก่อนไหมนี่มันผูมันพังแล้วทุก
ที่กันลักปะเนี้ยเนี่ย
คนคะ แน่นเดี๋ยวก่อน
สุดลักปะเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนหยุดรอฉันหน่อย
โอ้คนรีบรีบรีบเถอะก็เร็วๆหน่อยเดี๋ยวเจ้าของมันมาเห็นน่ะ
นี่จะมาเอาหนูตลกแล้วเดี๋ยวคนที่จะเอาเนี่ย
บอกให้ไวๆนะเดี๋ยวเจ้าของมันจะมาเห็นแล้ว
รอแล้ว หนึ่ง
ไม่ใช่บอกให้ลงบันได
คนจะเอาดู
บอกลงมาเร็วๆ
พระเอกเรามาแล้วเอามันก็คือได้อยู่ได้ไหม
ไวๆหน่อยดิเดี๋ยวเจ้าของมาเห็นน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไวๆไวไวนะ
เนี่ยมันมีหนามเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวกล้องเรา
ป้าลงมาด้วย
มาก่อน
อะยังตรง
มาจะลงมาด้วยไหมเนี่ย
ได้อยู่เออ
ลงมาด้วย
อ๋อ
ลงมาด้วย
รู้แบบ
อุ้ย
ไฟเตอร์มากเลยอ่ะ
อุ้ยเก่ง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 เขาไม่เรียกว่าขาขโมยแล้วเขาเรียกว่าขาขอเลยนะขาขโมยแล้วไปคนเดียวอันนี้มันไป
เป็นไฟเตอร์มากเลย
4-5 คนนะขโมยได้ไงเนี่ย
จะเอาอะไรเนี่ยจากนี้แล้ววันต่อไปฉันขอไปเป็นตัวเอง
ไว้ไว้ไว้เดี๋ยวเจ้าของมาหันไว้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  ไว้ไว้กำเจ้าของมาหันไว้ไว้
น้องเธอเอาตะกร้าไปไหนนี่
ไว้ไว้เลย
เดี๋ยวก่อนดิเอาอันหนุ่มๆดิ
ไว้ไว้ เดี๋ยวเจ้าของมาหันนะลักอย่างลักมาลักยอดอันขี้เรียกว่านี่ไว้ไว้งูเนอะ
สาธุ เอาได้แล้วอันนี้
ก็ไรว่าตัวไข่ตัวมันเนอะ
เฮ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะ
ฮะอันน่ากินเอากินเลยโอ้กินมาไร
อุ้ย กินไม่ได้เหรอ
โอ้มีติด
อ้าวลักปะเนี้ยเนี่ยเนาะ
อุ้ย
ลักเปิ้นว่ะลักเปิ้นว่ะ
ลักเปิดหรือลักเขาเต็มหัวมา
ลักเปิ้นเก็บไว้เขาลักกันมาลักคนลักได้มันนำที่ไหนเนาะคนลักไอ้สามสีกอหยงยังหยงยังหยงยังเนี่ยดูอารมณ์ยอดขี้เรียกในทางดีทางงามเนี่ย
เออชื่อเจ้าของสวนว่าไงนะพี่อุ่นใช่ไหม
พี่อูนค่ะขอนะ
พี่อุ่นคะหนูขอยอดขี้เหล็กหน่อยหนึ่งนะคะถ้าเห็นคลิปนี้เลื่อนผ่านไปก็ได้ค่ะไม่ต้องดูก็ได้นะคะ
พี่อูนค่ะขอนะ เดี๋ยวว่าเฮ้ยทำไมมันคล้ายๆสวนเราเลยอ่ะเนาะ
น้องทำไมเธอเอายอดเล็กจังพอต้นอย่างเงี้ย
โอ้
อาต
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไวๆนะเดี๋ยวเจ้าของมันเห็น
เราบอก
ไป
อันนู้นนะเยอะๆ
ดักไรปอ
อันนี้เป็นต้นอะไรเนี่ยคุณนาย
เราได้แล้วเราพอแล้ว
เนี่ย
ต้นในต้นไว้ เขียมไว้นั่นน่ะแน่อันเบิ่นหอกเขาต้มมันน่ะแน่
โอ้ย อุ้ยเลินฮาให้เขาต้มมะม่าตีในเลยโย
เบิ่นห้ามใจดู
ฮะ
เปิ้นหอกในปุ่นน่ะแน่เปิ้นเฮ็ด เพิ่นมีวานปุ่นแน่เออนักเขาว่าปุ่นนั่นนั่นต้นแขม
ในบ่าเหมอ นั่นเหรอ
ตองแขม มาจมดินนั่นน่ะเขาถมดินนู่น
เอาที่นี่สวยๆมากๆเลยอะ ไปต่อ คนขโมยนี่ นี่เจ๊รู้ไหม ทิ้งบ้านนู้นมาเอาส่วนนี้มันคุ้มค่าไหมเนี่ยดูก่อนนี่มีบ้านตั้งหลังเนี่ย
ไม่มีใครอยู่หรอ ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่เลย โอ๊ยโอ๊ย
รีบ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 
โอ๊ย มอเตอร์ไซค์นั่นแหละเจ๊ มอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าทิ้งกระเป๋าแล้วก็มาเอามอเตอร์ไซค์ขโมยเอากระเป๋าไป
ว้าย กระเป๋าเราก็ไม่เก็บนะ รีบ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  กระเป๋าอะไรก็ไม่เก็บเลยทิ้งอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะ เอาไว้ไว้อะ กระเป๋าก็ไม่กงไม่เก็บนะ
เฮ้ยคุณนี่เราก็เอาได้ไหมเนี่ย
รีบรีบหน่อย
ที่รักเพิ่นน่ะ
ลักพื้นไง
กระเป๋าสตองสตางค์อ่ะนี่ฮะอยู่หน้าบ้านน่ะ
จะเอาผักนี่ทิ้งกระเป๋าเป็นล้านเลยนะ
กระเป๋าเป็นร้านที่อยู่หน้าบ้านน่ะนั่งกินกันอยู่น่ะ
ทิ้งสมบัติ
โอ้ตาย
จะบอกกันเลยว่าทิ้งสมบัติทั้งหมดเพื่อเอายอดขี้เหล็ก
เก๋นั่นนะ
แค่นั้นอ่ะ
ไปแอบงองงง่อยง่อยหน่อยแล้วการเปิดมายิบขาเหี่ยน่ะนั่น ตายนะเอาไว้ไว้นะ
ส่องดิ
ซองเลยกะซองด้วยนะ กำไอ้น้องของมาตายมึง <laughs> กับเต็มหัวเนอะ พอคิดเองนะเขาซื้อกินตาหนาเนี่ย
เราจะมาเก็บตรงนี้สิตะกร้าน่ารักน่ารักอ่ะ
ไว้ไว้เลย
ทิ้งสมบัติเพื่อเอายอดขี้เหล็กนี่นะ
มาแต่กับหัวเลยก็เอาไว้ไว้เนอะ
ยอดขี้เหล็กนี่เป็นยานะ ไม่แม่อันนอนขี้เหล็กนะ
มัน
เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่มันนอนเหลือเนอะ
อ่า
อันนัทจำได้ไหมคลิปนั้นอะทะลุเป็น10 ล้านวิวแล้วนะ
โอ้ย
กูนอนนะ
จริงที่อานัทกลัวหนอนอะเราไปเอาหนอน
ฉันอะ จำได้ไม่ลืมหรอกเพราะว่าโอ้โหในชีวิตนี้ฉันไม่เคยกลัวอะไรดูดิ
จำได้ จำขึ้นสมองเลยแล้วมากินเนี่ย
พูดอีกทีเนี่ยไอะไรนะยอดแสงอ่ะแกล้งอ่ะโอ้
ตอนนั้นยัดแสงยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
เป็นเด็กอยู่แล้วก็แกล้งอานัทอ่ะอานัทก็คือ
เป็นตะกล้องด้วยนะ
อานั
ไม่น่ารักอ่ะ
ทเป็นคนที่กลัวหนอนมากๆเลย กลัวมาก
ไม่คลิปบรรยากาศตอนนั้นนะคือแบบน้องน่ารักมากแล้วก็เราก็แบบสนุกสนานกันมากๆเลย
ไม่อยากให้โตใช่ไหม
เอ้า
ไม่ใช่ไม่อยากให้เป็นหนู
โอ้โหเมื่อวาน
เป็นเด็กแบบน่ารักน่ารักเนอะ
ไปเยี่ยมน้องคือแบบโอ้แขนนี่แบบปลื้มทึ่มเลยนะ แขนอะ
นะ
พรุ่งนี้เราไปไหม
ลายปีที่แล้วอะ
เออ
นะขี่หลังหน่อย
ทีนี้อะ
ตอนนี้
นะ
ร้านนะขี่หลังหน่อย ตอนเนี้ยร้านนะขี่หลังหน่อยอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็พูดถึงสามเณรยอดแสงที่
ดูดิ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 
อุ้ยเอาไปเต็มตะกร้าเลยที่ไม่เต็มไม่ต้องไปเพราะว่าเรา
คุ้มค่าคือกึ่งมาลัก <laughs> คุ้มค่าคือกึ่งลัก
รีบเอาไวๆหน่อยเอาไวๆหน่อยไม่มีใครอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะ
ทิ้งสมบัติมาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เด็ดไวๆหน่อยอ่ะเนี่ย
ไม่ได้ล็อกกุญแจด้วยอันเนี้ยคลิปเนี้ย กะว่าจะมาขโมยของเขา
ไม่ได้ขโมยเลย
โอ้ทิ้งสมบัติทั้งหมดเลย เพื่อเอายอดเนี่ย
ไวๆหน่อยนะ
จากนี้แล้ววันต่อไปฉันขอไปเอาเพลงนี้มันติดปากมาได้ไงเนี่ย
ไป ฉันคง ติดปากมาได้ไง
โอ้
ร้องอยู่ทั้งวัน
ร้องอยู่ในวัน
ใช่ดอกไม้กับเจกันเนี่ย หากวันยัง
ดอกไม้เจกัน
ฉันแพ้ใจคนอย่างเธอมันเอาแต่เที่ยวไม่กินไม่นอน
อุ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ ป้านะแต่ไหนก็ไม่เห็นบอกเลยวะตรงนี้มันมีเยอะแยะเนี่ยชอบมากเลยเนี่ย
แล้วจะเอาไปทำอะไรเนี่ยขอทานก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งถามตอนนี้ไหมว่าเอาไปทำอะไรขอให้ได้ไปก่อนค่อยไปถามมันทีหลังนะเนี่ย
ใกล้หน่อยคุณนาย
ค่อยไปถามกันทีหลังว่าเราจะเอาไปทำอะไรตอนเนี้ยเอาไปทำอะไรก็เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เดี๋ยวก่อนแอบส่องอยู่ว่าสมบัติเรายังอยู่เหมือนเดิมไหมแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกินเอานอนรับแน่ลืมตื่นแน่นะ
ข้าวของอะไรอยู่หน้าบ้งหน้าบ้านบอกไปเลยไปเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะไปแล้ว
เราไปเลยใช่ไหม
ไปเลย
เออใช่
ประตูหน้าบ้านก็ไม่ลงไม่ล็อกอะไรเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยโอ้ทิ้งแล้วก็รีบวิ่งกันมาเลย
สมบัติมากกว่าเท่าไหร่เนี่ยรถกี่คันนั่นแหละ
<laughs> กุญแจรถแล้วก็กระเป๋าสตางค์อะไรโทรศัพท์อะไรก็ไม่ยอมมาเก็บดีกว่า
โทรศัพท์ด้วยนะอยู่หน้าบ้านอ่ะ นี่จะเอาหมดทั้งสวนเขาเลยไหมเนี่ย
ไปละ
เดี๋ยวขอเล่าก่อนทุกคน
คนที่เป็นห่วงโทรศัพท์หรือว่าข้าวของอะไรกระโปรงกระเป๋าอะไรไปละ
ไปแล้วคือตอนนั้นอ่ะอันเนี้ยเรารู้จักเขาอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาตั้งแต่เขาไม่ปรับปรุงตั้งแต่เขาไม่ทำรั้วตั้งแต่เขาไม่ทำประตูอะไรเลยอะนะก็คือแบบ
แต่เราก็ห่วงอยู่นะ เรามาขโมยตลอด
เรามาขโมยตลอดเลยนะคะก็คือพี่เขาก็เห็นคลิปอยู่แล้วแหละเพราะว่าพี่เขาเป็น FC เวลามาแล้วก็คือมัน
รองเท้าฉัน
อะไรนี่ ก็อันนี้จะเป็นยอดขี้เหล็กนะคะนี่ขอให้ดูก่อนมันเป็นยอดแบบนี้เอาไปต้มนะคะสามารถเอาจิ้มน้ำพริกมะเขือเทศได้แล้วก็สามารถเอาไป คั่วต่ออีกได้แล้วก็เอาไปต้มแล้วก็ไปยำไปผัดไปคั่วแล้วแต่ตามเมนูที่ตามใจชอบได้เลยตอนนี้
หลับแรกอะกินกับถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์มันอร่อยมากเลยลวกแล้วก็จิ้มเนี่ย
อันนี้ อ๋อเหรอ นี่มันจะเอาไปถึงไหนกันเนี่ย
ลวกแล้วก็ ลวกแล้วก็เมื่อกี้ฉันมากินได้อิ่มเลยอะอร่อยอะ
จิ้มแล้วก็จุ่มจุ่มแล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็จุ่ม
ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์
เครื่องบิน bye bye
โอ้ย
นี่เคยมีความรู้สึกเวลาเห็นเครื่องบินไหม
เต็มตะกร้าเลย ดูดิ
เอ้า
มันแบบว่าลวกแล้วก็เนาะลวกแล้วก็เอามาจิ้มกับถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์
นี่มันเยอะมากแล้วนะเนี่ยพอแล้วค่ะ
อร่อยมาก
พอแล้วกันเนาะ ไม่
พอฉันยังไม่พอฉันเอาอีก
bye bye เครื่องบินก่อนความรู้สึกเครื่องบินเนี่ย
เอ้ย ยังไม่ไปไกลฉันเอานี่ก่อนนะอุ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยดูดิ อุ้ย
ฝั่งนู้นเยอะๆเนี่ยไอตอนที่เราขึ้นเครื่องบินเราไม่สนใจเลยเนาะว่าเราได้นั่งเครื่องบินหรือยัง
เอานี่ก่อนนะ แต่ตอนนี้เธอสนใจแต่เครื่องบินเธอไม่สนใจอุ้ยมันสวยมากเลยอ่ะดูดิ
ตายแล้ว
โอ้โห
เนี่ยเหรอ
คุ้มค่ามากเลยที่ฉัน
สมบัติของเรา คุณ
กระโดดลงมา
ทิ้งสมบัติ
ทิ้งทุกอย่างมาเนี่ย
เนี่ยกำลังพาที่เกิดจะตกแล้วเจ้าของเขาจะมาแล้วเนี่ย
เพื่อยอดอันเนี่ย ไปแล้ว
แต่ก่อนเขาก็จะเปิดประตูตรงนี้ให้เราเนี่ยมา
เจ้าของเขาจะมาแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ ไปก็ไป ระวังเหยียบน้ำนี่ไม่คุ้มค่านะคะเนี่ย
เจ้าของเขาจะมาแล้ว
ได้ไม่คุ้มเสียนะจ๊ะ กำลังเล่าอยู่เลยไม่ได้ไปให้ข้าวต้มนะเนี่ย
ต้องให้เขาต้มมัน
ถ้าเขาไม่ให้ข้าวต้มกล้วยน้ำแล้วเนี่ย
แล้ว
ข้าวต้มกวนแหลมนะ
ข้าวต้มแดงเลย
เอ้าไม่รอบ้างแล้ว ทีนี้จะขึ้นยังไงขึ้นแน่
ดีนะที่ไอ้อะไรนะ ไอ้น้องยังไม่เอาไอ้อะไรนะบันไดไป
บันไดไป
แต่ถ้าเอาไปก็โอ้โห
เงินลำบาก
จบ ค่ะ
ดูน้องเขานิดหนึ่งนี่เผื่อมีปลาขโมยปลาอีก เฮ้ย ระวัง ได้ไม่คุ้มเสีย
โดนจับหลักเอ้ย โอ้ยนี่ อะไร
ความขี้แหละค่ะ
มันขี้ยันไปแล้ว ฉันไม่เอาแล้วกระท่อมขี้
มา
จะกระท่อมรักกระท่อมรจนาไปละ
ไปไหมคุณนาย ไปไม่รอกันเลยนะคุณนายรอหนูหน่อยดิ เอาถือกล้องให้เหมือนเดิม
คนมาขโมยแล้วจะใครจะรอใครล่ะ อุ้ยคนมันขโมยนะแล้วก็วิ่งรีบวิ่งก่อนดิ
เพลงขโมยมีไหมเนี่ยแต่งเพลงให้หน่อยดิ
คนมันมาขโมยแล้วก็จะรอกันอยู่เหรอใครๆก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนนะฉันไปก่อนนะ
ว้าวไม้มันผุพังแล้วเด้อ
ฉันไปก่อนนะดูไม้ดิ
โอ้ย ไปแล้ว
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคุณนายนะ เจอกันใหม่นะ ไป
ไปแล้ว
มา
ร้อนก็ร้อน
ร้อนก็ร้อนใช่ไหม
มา
ได้เยอะไหมเนี่ย
ได้เยอะดิดูยอดมันยังอ่อนมากเลยอ่ะ
โอ้โล ไปชั่งได้กี่กิโลเนี่ยถ้าเขาซื้อเนี่ยเท่าไหร่แล้วนะ
ก็ประมาณ2 กิโลมี
ได้อยู่แล้วตั้งตะกร้าด้วยใช่ไหม
ในตะกร้าเต็มเลยอ่ะ
เออ ดีมากเอาไปทำยังไงต่อ
ก่อนจะได้นี่มัน เอาไปต้มแล้วก็
เอาต้มที่นี่ค่อยไปหรือว่าไปต้มเอง
ยังไงก็ได้
<laughs> ขอให้ได้ยอดขี้เหล็กกลับบ้านเธอ
ขอให้ได้ยอดขี้เหล็กกลับบ้านนะมันอร่อยมันน่ามันสวยมากเลยอะดูดิอะไรครบรอบ1
เออเนาะ
ปีแล้วอะที่เรา
โอ้ยไม่ใช่สิหลายปีมากๆแล้ว
ไม่ใช่ หลายปีแต่เห็นมันขึ้นมานะที่เราไปขโมย
โอเคไปเราไปต้มกัน
ไป กอบแก็บยังก็มัว
เนี่ยตัวล็อกแบบเบิร์น
เอออย่าพูดมากเรามาขโมยเขาก็รีบกลับดิรีบไปดิอุ้ยไป
กันขโมยไง ถ้า <laughs> ดูนี่อันนี้พวกพี่
เออ
เดี๋ยวเจ้าของมาเห็นนะ
เราพวก
เขากันลักยอดพักขี้เด็กปนหนอนเนี่ยตัวเนี่ยเขาลักพักขี้เด็กปนหนอนเนี่ยเดี๋ยวกว่าเนี่ย
ไปแล้ว เอาไวๆหน่อยดิไวๆเดี๋ยวเจ้าของมันจะมาแล้วไวๆดิโอ้ย
เขากันลัก
จะมาหัวเราะทำไมเนี่ย
เขาลักยอดพักขี้เด็กปนหนอนตัวเนี่ย
ก็บอกให้ไป ก็ไปดิเจ้าของมันจะมาเดี๋ยวของตามมา
ก้น
ก็รีบไปดิ เธอจะไปไหน เธอจะไปไหน
ต้นมะนาวโรงเรียนจะไปแล้ว
โอ๊ยแล้วเธอจะไปไหน
มันสูง
ก็เร็ว เดี๋ยวเจ้าของมันจะตามทันแล้ว ก็ไปดิไปไหนก็ไปอ่ะ
ก็ตั้งนานได้ไปเนี่ยเหรอเอาขาข้าง
ไปดิไปไหนก็ไปอ่ะไปโอ๊ยรองเท้าสูงมากรองเท้ารองเท้าฉัน
เอาขาให้ในเก่า เอาขาไปไง มันหลบไปอะวะให้นั่นไปอ่ะหลบเขียว
เยี่ยว
เจ็บกวนนั่นต้มเรียนอ่ะ
รู้ไหมว่าเจ็บอะไร
มันตามันตก
เจ็บตั้งไหน
เจ็บจุดขี้ไหลออก ขี้ไหลออกหรือยัง
รองเท้าฉันก็ไป
อันนี้นะ นั่งใส่ตุด
โอ้หาดปะนะแต่อาเราปะใครจำใครเขียวปะท่านั้น
ไม่ใช่
เมื่อนั้นเพื่อกันจักรยานใหม่อะกะ ฮัลโหล ใจเมื่อถ้าปั่นรถทีใหม่ๆอะ ก็มันเจ็บอะเธอ
เจ็บที่ไหน
น้ำตาก็ตก
เจ็บที่ไหนล่ะดูดิ
เจ็บที่บอกไม่ได้
ไส้นี่พุงนี่แบบแข็งอะ
นึกถึงตอนเราหัดปั่นจักรยานใหม่ๆอ่ะว่าเป็นไงบ้าง ทุกความรู้
ไปไม่ไปมา
ทุก
มาปะมาบ้านนี่มานี่
คนความรู้สึกอ่ะมัน
มาหนูจะได้
อันนี้จะกัดเธอแล้วอ่ะมดอ่ะ
ไอ้มด มา
ทุกคนความรู้สึกอ่ะรู้ใช่
อันนี้มันสุด
เออให้นั่นไปกับไอ้นั่นก็แล้ว
ไหมว่ามันเจ็บอ่ะ อย่างนี้เนี่ยเธอไม่เอาฉันไปอย่างนี้อ่ะ รถฉัน
รถอันนี้อันตรายมาก
อุ้ยก่อนมันจะ ไปได้อะไม่เอาแล้ว
ทุกคนกว่าจะผ่านหนึ่งคลิปนี่มันทำไมทุกทรมานเหลือเกิน
ดูดิข้างหลังนี่ก็มันไม่ เดี๋ยวก็โดนตรงนี้เดี๋ยวก็โดนตรงนี้อ่ะ โอ้ย อันนี้พ่อน้องแป้งทำไมชอบ ขี่จัง
โดนข้างหน้าโดนข้าง
ขี่ได้ทุกวันเลยขี่ได้ทุกวันอานัทมาขี่วันเดียวข้างหน้าก็เจ็บข้างหลังก็เจ็บอย่างเงี้ยโอ๊ยว่าไหวหรอไม่เอาอ่ะ
ว่ากว่าจะได้คลิปล้านวิวนี่มันทุกทรมานเหลือเกินเนาะ
อ้าวก็จริงอ่ะ
ช่องที่คนติดตาม10 ล้านคนดูล้านวิวก็ยังดีอยู่
แต่น้ำตาฉันไหลนะฉันเจ็บนะเธอ
ใช่ทุกคน หนูก็ หัวเราะจนท้องแข็งไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
นึกถึงตอนเราฝึกหัดจักรยานใหม่ๆเนาะ
เออสวยไหมมาฝั่งนี้ไหม
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม ตอนเราฝึกหัดจักรยานใหม่ๆอ่ะอย่างเงี้ยอากลัก
ไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้
อากลักอากลัก ก็ว่าทำไมเจ็บจัง
ไปฝั่งนี้
โอ้โหที่ไหนได้อันนี้มันล่วงๆหน่อยก็ดีนะ สมัยก่อนมันจะมีแบบ
ไม้ยาว
คันยาวยาวไปอย่างเงี้ยเนาะ
มันสเปงปู
อย่างเงี้ย
สเปนปู
สเปงปูเนาะ สเปงปู
<laughs> อันนี้ตัวแม่
พึก ไอ้งอพึกลวดถีบก็ว่าให้ยังมันเจ็บอย่างเงี้ยเนี่ยกลากกลาก
กล้วยหัว ยังไม่ได้ขี่สเปคเลยเนี่ยไปจิตน้ำโอ้ ดีกว่าเมื่อกี้เดี๋ยวเอาเบรกมันออกแล้วเนี่ย
ว้าว เนี่ยมีเบรกด้วย
นี่ไงเบรกไม่ใช่หรอนี่เป็นอะไรล่ะ
ไม่รู้ว่าคอมันเหมือนคอแองอะ
ไก่
อย่างเงี้ย
ไก่กำลังจะตกน้ำ
ฉันละตก
ทำไมไม่เอาไว้ล่ะนี่
ไปแล้วไม่เอาแล้วฉันเอาเนี่ย พ่อนี่แหละ พ่อนี่แหละอันนั้นเจ็บมาหลายรอบแล้วเนี่ย
อันนี้อร่อย ไม่ยอดขี้เหล็กแล้วนี่มันตกไปทุกทีทุกทางแล้ว
โอ้
เก็บหน่อยเถอะอุตส่าห์ไปขโมยเขามา
โอ้นู่น
เราไปเก็บปะ
โอ้
ไปเก็บที่ต้นนี่ทรมานได้เก็บแค่นี้ไม่เอา
เธอ
อ่ะตามมาเหรอ
ตามมาเหรอจะได้เจ็บนะเจ็บจริง โอ้ย จะผมเนียนคว้างอันเฮียนี่ เมื่อนั้นปั่นรถที่ไหนๆก็ต่อยต่อยเฉย ตุกตุก มันเจ็บเสียมันเจ็บเสีย
เดี๋ยวเจ้าของยอดผักขี้เหล็กจะดีใจ
มันเจ็บเสียเจ็บจริงนะเธอนะ ดู ไปละ คนมันเจ็บจริงมันล้อเลียนอยู่นั่นแหละ ไม่เจ็บไม่รู้นะเจ็บจริงเนี่ย ไปละ
บ่นแล้ว
ก็เราเต๊ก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 อย่างไร
ต่อไป ไปท้องแล้ว
แม่น่าจะเอากลับบ้านนะ เธอรู้ไหมอันนี้ฉันเจ็บเพราะมัน เจ็บจนไม่รู้
จะพูดแล้ว
เจ็บจน ความรู้สึกอะบอกใครไม่ได้อะ เหมือนอย่างก็เหมือนตอน
ไม่อันนี้คือแบบ นี่จะบอกก่อนเลยว่าเขาเรียกว่าอะไร เวรนะไม่ต้องรอชาติ
รอชาตินี้เหรอ
เพราะ เราไปขโมยของไงเราก็โดน
โอ้ยพูดจริงก็จริงนะพูดจริงก็จริงอันนี้
คนเราจะโกหกใครต้องดูให้ดีอย่ารอถึงชาติหน้า
ก็ไม่ได้โกหกก็บอกเขาแล้วบอก
แต่เขายังไม่ได้ยินไง
เพื่อนๆพี่ญาติพี่น้องอะไรเพื่อนอะไรใน FC ในเนี่ย
เออ ตามทันเลยมากตามทันไวประกบพริบตาเลยเนาะ
ในคลิปเนี่ยบอกว่า อย่าไปขโมยเขานะถ้าจะไปขโมยอ่ะก็คือขอเขาเลยอันนี้เมื่อกี้ขนาดขอแล้วนะ
เออ ขอเขาก่อน
ขอมาแล้วอานัทมา
ขอยังไม่ถึงที่ไง
ปั่นจักรยานนี่รู้ไหม
ล้มเลยเจ็บเลย
ล้มแล้วก็ไปโดนอะไรอ่ะรู้สึกว่าตอนปั่นรถถีบตอนเล็กๆอ่ะก็หัดผึกนะโอ้ยไม่เอาอ่ะ
ล้มเนี่ย นี่หัดฝึกมาเป็นด้วยเหรอเนี่ย
ไม่เอาอ่ะเจ็บอ่ะพูด
เดี๋ยวว่าอย่าไป
ถึง ลักอย่าไปได้ลักกันเนี่ย
อย่าไปลักอย่าไปขโมยอย่าไปอะไรเขานะคะทุกคน
ไม่ได้นะ ลักแน่ดีนะ
รักไม่ดีนะคะแต่ถ้ารักดีๆมีไว้ให้น้องแป้งนะคะ FC แน่เธอเอาหน่อยสิ
ตาม
ถ้าไปรักเขาไม่ดีถ้ารักดีๆมีไว้ให้ช่องน้องแป้งเชียงตุงอันนี้
ลักไปว่าขโมยนั่นน่ะขโมยไปลัก
ไปรัก ไม่ภาษาเหนือเขาก็อู้อ่ะไปรักกันปอนี่
ไปขโมยเขาน่ะ อะไรเป็นลักคนน่ะแน่
ถ้าไป ถ้ารักเนี่ยก็คือแบบว่ารักภาษาเขานี่ไปรักนี่ภาษาไทย
ลัก ลักก็คือลอลิงไงลักก็คือ
อย่าไปรักเขาเนอะ
ลักขโมยลัก
อันภาษาภาคเหนือใช่ไหม
ใช่
จะไปรัก
ลักขโมยก็คือลอลิงไง
เอาไปเราไปเขาไปรักเขามาเนอะแม่นบอก
ลัก ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั่นแหละเป็นพม่าแล้วมานี่มานี่
ดีลัก อันเปิ้นใกล้วางดีลักดีลักแน่ดีกะก็การใต้เขาก็หู้น่ะเนื้อนะ
ไอ้มา อย่าไปรักเขาเนอะทุกคนแต่ถ้าอยากจะรักดีๆมีไว้ให้ช่องน้องแป้งเชียงตุงเท่านั้นนะคะฝากด้วยนะคะอันนี้เป็นคลิปเทคแบบว่ามีสาระดีๆมาฝาก
คิดว่านั้นเป็นพระเขา
เทคนิค สีสันดีๆสร้างความสุขบันเทิงให้กับ FC น้องแป้งเชียงตุงเย้
เย้ กิ
น้องดู
นแล้วนอนหลับฝันดี
น้องเอียงคือเดือนเนี่ยเอียงคือเอียงคือ
เนี่ยบอกว่ากินแล้วนอนหลับฝันดีหลับสบายเล
ราตรีสวัสดิ์โย
ยเนี่ยกินแล้วหลับแน่หลับยาวแน่เนี่ย มันขมไงมันขมไง
ไปละ
กินแล้วหลับยาวค่ะบ๊ายบาย